ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึง ได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
ตาจังเลยอ่ะ
ครั้งเดียวได้
แต่จะว่าไป อากาศมันก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
เออวันนี้แดดแรงมากเลยอ่ะ
อุ๊ยแต่ไม่เป็นไร พอดีพี่พกครีมกันแดดมา แต่ว่ามันมีค่า SPF กับ PA อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อืมหนูรู้ค่ะ มามาเดี๋ยวน้องอธิบายให้ฟังว่ามันต่างกันยังไง
รู้ด้วยเหรอ เก่งจัง
รู้จ้า ก็อย.เขาบอกว่า SPF มันคือค่าป้องกันผิวไหม้แดงจากการโดนรังสี ยู วี บี พี่ตุ๊กตาก็คงจะเคยเห็นนะคะ ที่มันเขียนว่า SPF สามสิบ หรือ SPF ห้าสิบ บวกนะคะ ยิ่งค่าสูงเวลาที่กันแดดก็จะนานขึ้นนะคะ ส่วน PA นั้นคือค่าป้องกันผิวคล้ำจากการโดนรังสี ยู วี เอ จะเขียนว่า PA บวกบวกหรือ PA บวกบวกบวก ยิ่งบวกมากยิ่งป้องกันได้หลายเท่านะคะ ถ้าจะให้ดีควรเลือกครีมกันแดดที่มีทั้งสองค่าค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ยังไงก็ขอบคุณมากนะลูกหมี
ยังจ้า ยังไม่จบ เดี๋ยวสอนวิธีใช้ให้ก่อนนะคะ
โห พูดยาวเป็นหางว่าว ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ยังจ้า คุณพี่ฟังก่อนนะคะ ครีมกันแดดเนี่ยควรทาก่อนออกแดด สิบห้าถึงสามสิบ นาที หากอยู่กลางแดดก็ควรทาซ้ำทุกสองชั่วโมง และทาครั้งละหนึ่งข้อนิ้วเลยนะ ส่วนหน้ากับคอเนี่ยต้องทาซ้ำสองรอบจ้ะ
ได้ความรู้เยอะเลย ยังไงก็ขอบใจลูกหมีมากนะ
เนื้อหาดีมีประโยชน์อย่าลืม กดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ